ใจ หรือให้ผมนั้นตายไปเลย
อ่ะเป็นไงบ้างครับฟัง อืม ก็ ให้เขาออกอัลบั้มเป็นศิลปินไปเลยสิ
อยากจะขอ
ใช่ไหมล่ะ
ขอโอกาสสักครั้ง
เนี่ยขอโอกาสเนี่ย
และก็หวัง
อืม
ว่าจะให้อภัย
ก็นี่กำลังให้เขาแต่งเพลงอยู่แล้วก็
ต่อแต่นี้จะขอ
ให้เขาแต่งจากชีวิตของเขา
ขอทำตัวใหม่
คือคนเราเนี่ยมันมันมันต้องได้ทำในสิ่งที่เขาฝันนะที่เขารัก
จะไม่ไป เที่ยวทำเป็นเกเร
หลายหลายหลายชีวิตแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็ว่าเตรียมอะไรไว้ให้หมด
หากว่าผม ไม่รักษา
แต่บางทีไม่ไม่เคยได้ไปคุยกับเขาว่าเขารักอะไรเขาชอบอะไรไง
คำสัจจา
ใช่ไหมครับ
ที่ให้ไป
อันนี้
ขอให้ผมไม่มีไม่มี สุขใจ หรือให้ผม นั้นตายไปเลย หรือให้ผม
อืม
ไม่มีลมหายใจ
แล้วพ่อแม่เป็นไงตอนเลี้ยงลูกมีเวลาให้ลูกไหม ครับ อืม อืมนั่นแหละฮะช่วงนี้แหละช่วงต้นๆของชีวิตนี่แหละสำคัญใช่ไหม เออแล้วคราวนี้มันพอเรา อย่างผมมีลูกเนี่ยผมผมดูแลลูกเลยไงตอนตอนลูกเล็กๆอ่ะ เออมันสำคัญอ่ะคราวนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องมาช่วยกันก็คืออาอาจจะไปทำศูนย์ชีวิตใหม่แถวแถวบ้านแล้วก็ หาคนที่แบบพอที่จะ อยากจะมีชีวิตใหม่อ่ะเข้ามาเป็นเป็นคนช่วยกันทำงานสักสามสี่คนสี่ห้าคนอย่างเนี้ย ใช่ไหมครับ แล้วคนเราถ้าทำตัว ไม่มี ไม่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 มีเราเราก็ช่วยกันทำไงช่วยกันสร้าง ครับครับไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเดี๋ยว จะ ดูแลจะค่อยๆคุยเขาแหละนะแต่คราวนี้ พ่อแม่พ่อพ่อแม่ก็ไม่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันไงฮะ อ่าทุกฝ่ายต้องช่วยกันตัวตัวบ้านพักใจอย่างเดียวเนี่ยมัน ก็แค่รับปากนะ แต่นี้ผมผมเป็นจริงๆผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านพักใจหรอกนะ ผมผมเป็น สามีหัวหน้าบ้าน อ่าแล้วก็ ผมร่วมก่อตั้งมาตั้งแต่แรกแล้วบ้านเนี้ย แล้วก็ผมก็สอนเรื่องชีวิตใหม่ของนักศึกษาตอนเย็นๆนะครับ อ่าแล้วก็ ที่นี่เป็นหน่วยงานราชการไง บางอย่างเขาก็ทำตามกรอบราชการ อ่าแต่ผมจะเจาะเป็นรายบุคคลไง คือว่าใครมีความถนัดเรื่องอะไรใครชอบอะไร เราลองส่งให้เขาไปสู่ที่ชอบดูใช่ไหมครับ แล้วถ้าเขาได้ทำแล้วเขามีความสุขเนี่ย เขาจะเป็นยังไง คือพอพอผมทดสอบนี่ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยออสจะเคยนั่งข้างหลังอะนะ ก็ก็กลับมานั่งข้างหน้า คือเขาเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นนะ เวลาเวลาร้องเพลงคือผมมีโปรแกรมเรื่องเมาดิบและหักดิบไง คือคือสนุกได้โดยไม่ต้องเมาอ่ะ เนี่ยเนี่ยผมเพิ่งจัดงานคอนเสิร์ตไปเล็กๆไปเมื่อวันเสาร์เนี่ย เอ่อก็คือชื่องานว่าเมาดิบและหักดิบ ครับก็เดี๋ยวอาจจะไปจัดแถวแถวบ้านแถวแถวสัญจรไปเรื่อยๆไงฮะ จัดเพื่อว่าถ้าสมมติเรามีมีนักศึกษาที่กลับไปอยากจะมีชีวิตใหม่ เราก็จะไปตั้งศูนย์ให้ หมายถึงว่าให้เขาเป็นครูเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วเราก็จะไปช่วยไปอะไรแต่นี่แต่ผู้ปกครองก็ต่างก็เป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ยว่าใครพอจะมีอะไรก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำนองนั้นนะครับ อ่าก็ เพราะออสนี่เขาไม่ได้มีคดีอะไรใช่ไหม เข้ามาด้วยสมัครใจ อืมครับนี่ก็คือ คือตัวเขาตอนนี้ผมก็ให้แต่งเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาก็เข้ากรุงเทพก็จะพาไปเก็บบันทึกเอาไว้บันทึกเอาไว้ คือจนสามารถออกเป็นอัลบั้มได้อะ เออ คืออาจจะออกอาจ อาจจะออกเอ่อรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับครับ นี่ก็กำลังจะ สัมภาษณ์เขาขึ้นขึ้น YouTube พอดีคุณแม่ก็โทรมาก่อนไง จะสัมภาษณ์ความรู้สึกเขาคือผมมีผมมีผมทำทีวีออนไลน์ผ่าน YouTube อ่ะนะ อ่าก็ติดตามดูได้ชื่อกลุ่มธรรมนำชีวิต อ่า กลุ่มธรรมนำชีวิต นะฮะก็เปิดเปิดพิมพ์ว่ากลุ่มธรรมนำชีวิตพอตั้งกลุ่มขึ้นมาไง อ่าตั้งกลุ่มธรรมนำชีวิตคือให้เขาได้ ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ใช้ธรรมนำชีวิตนะครับ อ่าเปิดไปก็เลือกเลือกดูว่าถ้ามีรูปออสก็เปิดฟังได้ เปิดดูได้นะครับ นะ โอเคพอดีเดี๋ยว คือเราดูแลดูแลเหมือนเหมือน คือคนเรามาพบกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไง
ครับ
มันมีความเชื่อมโยงกันมาหลายชาติหลายภพแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า คุณแม่เชื่อไหมว่าบางคนมาเป็นปีแล้วร้องเก่งกว่าออสอีกนะ ยังไม่ได้บันทึกเสียงเลย อ่าแล้วก็ เป็นครูสอนดนตรีด้วยอย่างเงี้ย นะแต่คราวนี้เราเห็นแล้วแบบ คือเขาแบบซื่อๆของเขาอ่ะ คือเขา ทำอะไรออกมาจากวิญญาณเขาจากความรู้สึกเขาอ่ะ เขาก็ไม่ได้มีเสแสร้งอะไร อ่าโอเคนะแม่นะเดี๋ยวยังไงค่อยคุยกัน เออเป็นเป็น YouTube อะนะ หรือหรือ Facebook ก็ได้ Facebook อ่า Facebook กลุ่มธรรมนำชีวิต ครับแล้วก็ YouTube กลุ่มธรรมนำชีวิตถ้าจะดูแบบเป็นภาพเคลื่อนไหววิดีโอก็เปิด YouTube แต่ถ้าจะติดต่อกันดูรูปดูอะไรก็ทาง Facebook ได้ กลุ่มธรรมกลุ่มธรรมธรรมะเนี่ย